ร้องสื่อตรวจสอบพระนวดกดจุดสีกาให้นอนถ่านย่างไฟรักษาโรคสุดท้ายเป็นแผลผุพอง หันไปหาหมอมันไม่หายนี่ก็เลยไปหาหมอพระค่ะ
เออ ครับทำไง อ๋อหมอพระหมอพระรักษายังไงอ่ะ
เออวิธีการรักษาก็คือให้นอนบนไฟย่างกันสดๆเลย
อุ้ยครับ
แล้วพอย่างเสร็จเขาบอกว่าเดี๋ยวเส้นมันกลับมาเดี๋ยวดีเองพระรักษาคนป่วยแล้วก็ใช้ค้อนตอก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 ตามร่างกายค่ะแผ่นหลังต้นขาหน้าขาตรงไหนมีปัญหาตรงไหนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนี่นอนย่างไฟอย่างนี้เลยค่ะแล้วก็มีสังกะสีแล้วเอาสมุนไพรโปะข้างบนนะคะอันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดพัทลุงค่ะป้าสมศรีมาบอกว่าฉันพาน้องฉันไปแล้ววิไลวันอายุห้าสิบสามวิไลวันเนี่ยเป็นอัมพฤกษ์ค่ะแล้วท่านก็รู้สึกว่าเออรักษาที่ไหนไม่หายสักทีเลยหาทางเดียวที่พอจะเป็นไปได้ก็คือหมอพระค่ะไปที่สำนักสงฆ์บ้านยางยายขลุยอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะคะพอไปก็ไปเจอกับพระภูมิพัฒน์ที่โรงเรียนเก่าที่ไทยทำเป็นสำนักสงฆ์ค่ะในวิธีการก็คือย่างกันสดๆเลยค่ะ
อืม อืมครับ โอ้ ย อืมครับ เออ อื ม เออครับ อืม โอ้
เอาคนป่วยเนี่ยไปนอนที่แคร่แล้วปูสังกะสีอย่างที่บอกค่ะก่อไฟให้ร้อนเลยนะแล้วสมุนไพรทับก็เลยมองไม่เห็นว่าข้างล่างมันเป็นอะไรแต่ข้างล่างน่ะเป็นไฟทั้งหมดเลยอ่ะคุณป้านอนนอนครึ่งชั่วโมงนะคุณสวิทย์ไม่ใช่แป๊บๆนะ
ครับ เออ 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 อื มครับ โอ
ครึ่ง้ชั่วโมงโดนย่างไฟนั่นน่ะสิ
ครับไม่สุกเหรอครับเนี่ย อืม
ธรรมดาตากแดดนี่ก็จะสุกอยู่แล้วนะคะนี่ไปนอนครึ่งชั่วโมงโอ้โหปรากฏว่าเป็นแผลพุพองเต็มตัวเลยก็บอกว่าป้าทนหน่อยนะเป็นแผลนะแสดงว่าจะหายแล้วก็กลับบ้านไปเลยหลังจากนั้นคุณสุวิทย์คุณผู้ชมว่าหายไหมอ่ะ
อืมครับ เออ อืมครับ เออครับจะหายได้ยังไงคุณเนรชานี่นะ
โอ้โห
ใช้หลักวิทยาศาสตร์ทำงานเลยครับใช้หลักไสยศาสตร์หมดเลย
นั่นน่ะสิสองวันค่ะแผลพุพองเน่าเลยแล้วคนเดินไม่ได้ค่ะเริ่มเน่าเป็นแผลลึกขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทำยังไงก็ไม่หายอ่ะประเด็นที่สองค่ะเป็นพระสงฆ์แต่คนที่เขาไปรักษาเนี่ยเขาบอกเล่าว่ามีลูกมือเป็นผู้หญิงด้วยนะ
เออครับ อืม อืมครับ เออ อ้าว
อยู่ด้วยกันสองคนค่ะแล้วระหว่างรักษานะก็ลูบคลำตัวของสุภาพสตรีทุกคน
ครับ อุ้ย อื มครับ
โดยการนวดบ้างล่ะโดยการคลึงเส้นคลึงจุดต่างๆอันนี้เหมาะสมหรือเปล่าก็เลยอยากให้ตำรวจและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบดูตรงนี้นะคะที่สำนักสงฆ์บ้านยายขลุยตรงนี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะเพราะว่าเปิดรักษามาห้าเดือนแล้ว
เออ อื มครับ เออ อื มครับ เออ
คนที่หลงเชื่อไปแล้วหนักกว่าเดิมก็มี
อื มครับแม่
นี่ต้องระวังกันนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันคนไม่มีความหวังอะค่ะมันก็เป็นไปได้ว่าจะไปโดนมิจฉาชีพหลอกอีกจริงไม่จริงยังไงต้องให้ตำรวจตรวจสอบค่ะ
เออ เออครับ นะ อื ม ไม่ใช่นะครับนี่มิจฉาชีพนะนะคุณเดชา
ค่ะ
นะครับไม่ใช่มิจฉาชีพนะแต่มันใช่มันเป็นเรื่องของที่ว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์ไม่ใช่กิจของสงฆ์
ความเชื่อนะนะ อืม
แต่ขณะเดียวกันนะครับถ้าพระสงฆ์รักษาหายแบบนี้ครับไม่ต้องมีโรงพยาบาลก็ได้อันนี้คิดหลักภาษาง่ายๆนี่นะ
อืม แต่ไม่หายแล้วหนักกว่าเดิมอันนี้น่าเห็นใจ
เอ อครับ
คุยขโมงบ่ายสามโมง คุยขโมงบ่ายสามโมง